แม่นได้เบิ่ง มันบ่เห็นหยังบ่พี่น้องปีนคอนก่อน โอเค
เอาเล่อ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 ยาวไอ้มูด
ไปได้แล้วออกกันเด้อออกกันเด้อ เออถือไว้ถือไว้เพิ่นมาให้ทุกคน
เพื่อกระไรแกบัวบัวหดไม่ตาไว้ห่อหู
เพิ่นให้ทุกคน
ปากกระเป๋าจุบกี้กระเตะโอ้ย
ให้เพิ่นให้เพิ่นบ่เฝ้ากลับบ่ผู้ได้รับแล้วก็จังให้เพิ่น
อะไรหมุดกี่ตาไว้หู
หรือว่ายาเลยเขากลับเลยเขาจะกลับ
เออ
จังได
จักเลย
เอาเอาเอาป้าป้ากันแน่เนี่ยป้าที่ใช่มูด
บอกความหมายคือก็ต้องให้เพิ่นบอกเนาะว่าผู้ใดได้ก็บ่เฝ้ากลับเพื่อหรือว่าให้เขา
ละต้องเจ้า
เออเออบอกกันยังก็ได้ให้เขาถ่ายถ่ายรูปร่วมกัน
กลับเลย บอก ให้เขากลับเลยบ่ หรือว่าให้อยู่ก่อน
เอาแบบว่าให้เขาถ่ายรูปร่วมเนาะ
เออ
เออ
อันบอกให้ได้ ผู้เพิ่นได้หั่นน่ะบ่ให้เพิ่นกลับเพื่อแล้วจังให้ฮู้ร่วมกันก่อน
เอาละเอาอีกคนที่น้อยไว้
พอยังสิแจกเสื้อแขนยาวอยู่
ก็จะแจกแต่กันยาวอยู่
ยืนเป็นแถวกับบ่ยืนนะพี่น้องเพิ่นเว้าบ่ฟัง
เข้าไปล่อเลยแล้วก็คือไอ้บ้านโจกันใคร ยาวแน่ได้ ออนโดยาว นายแอะนาย ขันชื่อเบอร์เนี่ยก็เออน่าละที่เนี่ยเนี่ยในใจยั่วหัน มาแล้วเลือกเอาหนวกจะมูดกี่
ผมมีแต่พื้นงามๆนะพี่น้อง อันเป็นน้ำจิตน้ำใจจากแฟนอัน เอฟ ซี ของน้องคำหลาลำละครล่ะกะ
รอเลยรอเลย เลยยอกแอนเอา เนี่ยก็ตะกี้กี่เนี่ยก็ชันไปเลยอ่ะเนี่ยก็ยั่วโบดมุกตรงก็เล็กยั่วโบดกี่ โบกันแน่ไม่ไปเนี่ยมาตัด
คนละหนึ่งแชร์เด้อพี่น้องไปเข้ามากันเลย เป็นการช่วยเหลือการต้านลมหนาวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นก็อยู่ในแฮง
ถ้ามาออนมาใช่ยากแรงแล้วบ้านเรื่องมุดมุดเร็วเรื่องน้อย
หลังจากแจกผ้าห่มไปแล้วก็จะแจกอ่าเป็นเสื้อผ้าเนาะ
ยากกันไปรอรอ
เจออยู่บ้านนี้ไปบ้านนี้เลยบ่
มีหมู่บ้านเดียว บ้านอื่นมันไกลเพิ่นเขารถเขาบ่ฮอดนะ
ยันไหนเอียดอย่างกี่กันนู่
มันเขาได้แต่รถซะแล้ว เสื้อก็มีแต่ต้มงาบัดนี้เสื้ออยากให้ยืนเป็นแถวก่อนเด้อเพราะว่า เสื้อนี่อยากให้ยืนเป็นแถวก่อน เออมันอยากฮู้ว่าผู้ใดได้ผู้ใดนะเพราะว่าเป็นเสื้อแขนยาว อ่าเป็นแถวเด้อไผบ่เป็นแถวบ่ได้เด้อ เสื้อมันมีจำนวนจำกัด เพราะว่าเสื้อนี่มีแต่โตงามๆเสื้อเป็ดน้อยมาแล้ว เสื้อใหม่ๆเลยพี่น้อง อ่า คนละหนึ่งแชร์หนึ่งแชร์พี่น้อง
ย่านว่าบ่คนจับ ก็ให้ยืนบนมันมันเด้อ
ให้ให้เป็นอันอันอันนะครับเว้าภาษาอันไหนให้แน่บอกอยู่เพิ่นให้เป็นแถวให้แน่
บอกแล้วเขาบ่พัง
เอาให้ได้บุญหลายๆเด้อคำหลาลำละคร ให้เพลงออกมานี่ปังๆพี่น้องเฮงๆรวยๆ ผู้ชายก็เข้าไปเอาโลดผ้าห่มค่ะ อ่า อันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจจากพ่อแม่เพิ่นเนาะพี่น้องบ้านฮักเป็ดน้อย แล้วก็หลายผู้หลายคน เอฟ ซี จากฝั่งไทยแล้วก็ หลายผู้หลายคนเนาะพี่น้องเนาะแต่บุญค้ำนำสู่ให้ลำลำรวยๆให้เป็นมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุขรวมถึงน้องคำหลาลำละคร รวมถึงแม่ๆเพิ่นพี่น้องให้ได้บุญหลายๆ โอ้โหมีแต่พื้นงามๆเลย นี่แหละแบ่งปันความสุขพี่น้อง เออ เอออย่าพาแจกเด้อ
ไปได้ก็ถอยเด้อ มาโตกี่ล่าต่อเนี่ย มาส่งง่ายเฮา
ไอ้นางอันนี้นี่สุดนี่ออกลูก ได้แล้วออก
อันนี้ก็ให้ผู้สาวเด้อเครื่องนี้เนาะ อันน่ะ อันน่ะผู้ชายเด้อเนาะส่ง ผู้ละคนเด้อส่งมาส่ง ให้ได้เออเอาไปออกไปก่อน ให้ได้ออกก่อน เออ
ใหม่เด้อพี่น้องบ่ทุกคนทุกคน การแบ่งปันอ่าอยู่ทางอ่าเมืองนองเนาะพี่น้องเนาะ ใครได้แล้วก็ออกเลยเด้อใครได้แล้วก็ออกเลยเด้อ ป้าตัวนี้งามแฮงเป็นของไผเด้เนาะ งามแฮงตัวนี้เป็นของไผ
เอาให้ในบ้านใช้ในบ้านอยู่ไส มาพี่เอาเจ้านะนี่
เออได้ตัวงามกว่าหมู่หันในบ้าน
ไอ้อันผู้ชายทั้งนี้เนี่ยเออ
เออมาคาเคียน
เสื้อรุ่นดีนะพี่น้อง
ในบ้านไปเลย ในบ้านได้ในบ้านไปเลยเนี่ยในบ้านไปเลย ในบ้านไปเลย
นี่แหละพี่น้องกันเป็นเสื้อผ้าเนาะอ่าเก่าเขาก็ใหม่เฮาอันนี้ก็ อ่าบาง เอ่อบางอันก็ยังบ่ใหม่เบิดเนาะ
ให้ผู้ชายเลยตัวนี้ ใครก็ได้
นี่หมอนี่ได้แล้วออกลูกอย่าว่าหมอเออให้มันได้เบิดทุกคน เออผู้ใดได้แล้วออกบ่แม่นหยัดไว้แล้วมาเอาใหม่บ่แม่นเด้อให้ทุกคนมีน้ำใจคือเพิ่นมาแจกนี่ เอออยากให้ได้เบิดทุกผู้ทุกคน ผู้ใดได้แล้วออกลูก เออให้มีน้ำใจนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน เออไผได้แล้วออก อยากให้ได้เบิดทุกคนนะหมู่บ้านนี่ เออออกออกลูกออก เออ ไม่เท่านะก็ได้เลยไม่เท่านะออกให้เด็กน้อยเขา ให้ให้มีน้ำใจนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนเพราะว่าเพิ่นมาแบ่งปันน้ำใจก็ต้องให้มีน้ำใจทุกคน เออไม่เท่าได้เลยไม่เท่าก็ออก ไผได้แล้วให้ผู้นั้นออกเด้อ นี่ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจของน้องคำหลาลำละครเฮงๆปังๆเด้อน้องคำหลาลำละคร คนที่สงามยังบ่พอยังใจดีอีกพี่น้องมาแจกของแจกเครื่องแจกของนี่ก็ อ่า ขอ ให้น้องได้บุญหลายๆรวมถึง เอฟ ซี ของเพิ่นเนาะพี่น้อง
ได้ได้แล้วบ่
ผู้ชายบ่
ห้องในบ้านได้แล้ว ฮะ
อืม
ตู้ได้แล้วได้ได้เสื้อแขนยาวแล้ว เอาให้เจ้าเดี๋ยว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  เอาให้ตู้แล้วนี่
Nhẹ là nó ỏng là mà nó bừng à nó phải cho chơi.
ไม่เท่าให้เบียง ให้เบียงไว้